สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบปะกับสาวดำกันนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับท่านผู้ชมนะคะ ก็สาวดำก็นอนอยู่ที่วัดละค่ะ นอนอยู่ที่ กุฏิ ของ พระละพระน้องค่ะ ของพ่อปู่นะคะ ก็เช้านี้ท่านก็ดีขึ้น ท่านดีขึ้นเยอะแล้วค่ะวันนี้ ดีขึ้นเยอะแต่ก็อยากจะ ฉันอาหารร้อนๆ ท่านก็ ให้สาวดำ เข้ามาใน อำเภอกันทรลักษ์นะคะ มาซื้อ เอ่ออาหารร้อนๆไปให้ท่าน สาวดำก็เลยนึกว่า เอ๊ะเอาซื้อร้อนๆนี่ กว่าจะกลับมาถึงวัดก่อนเย็นแล้วเนาะ ว่าจะซื้อ ไอ้กระทะไฟฟ้า ซื้อกระทะไฟฟ้า สัก ชุดหนึ่ง เอาไปก็เราก็ไปอุ่น แล้วก็เอาไปใส่กระทะไฟฟ้าร้อนๆ แล้วก็ค่อย ให้ท่านได้ฉันร้อนๆเนาะ ไม่สบายนะคะ ไม่ไม่สบายก็ไม่ว่าใครเนาะ ก็อยาก มาหายขมปากขมคอก็อยากจะ ท่านก็คงอยากจะฉันอาหารร้อนๆ เหมือนพวกเราเนี่ยแหละเนาะ <laughs> สาวดำก็ไม่สบายก็อยากจะฉันข้าวต้มฉันอะไรร้อนๆไปอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชม ก็ เอ๊ะร้านร้านตอนนี้ก็มี ข้าวมันไก่หรือเปล่าเนาะ ร้านอาหารตามสั่งน่าจะไม่มีเนาะ ค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋าเอ่อ ตัวเลขของวัดถ้ำนาคาก็ บอกไปหมดแล้วเนาะเห็นเห็นหมดแล้วเนาะ นะเพราะสาวดำก็ให้ท่านดูแบบ ชัดเจนให้ดูละเอียดมากนะคะ ดูชัดเจนดูละเอียดทุกตัวละค่ะ ทุกตัวนะคะ แต่ไม่ได้บอกตัวเขาที่สาวดำฝันนะคะ ลืม <laughs> ที่สาวดำฝันนะคะ แต่สาวดำก็สังเกตดูก็จะมีถูกมั่งนะคะ ที่สาวดำฝันว่ามีปลา ปลานิลค่ะ ปลานิลหกตัว แล้วปลาก็ดิ้นลงไปในสระ ได้ห้าตัวนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ที่อยู่ข้างบน แล้วสาวดำก็ตื่นนั่นแหละค่ะ แต่สาวดำก็เลยตีว่าสาวดำนี่เป็นสี่นะ ผู้หญิงก็นามสี่ ปลาตัวหนึ่งก็เป็นแปด แล้วก็เหลือหนึ่งตัวก็จะเป็นสี่แปดหนึ่งหรือหนึ่งแปดสี่ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แต่ว่ามันมีเกล็ด เนาะตาตามที่สาวดำเคยฝันแล้วก็เคยสังเกตตัวเองอะนะ ตีความฝันน่ะนะคะ เพราะว่าถ้าปลาถ้าปลาไหลปลาดุก นะคะ ปลาหลดปลาพวกไม่มีเกล็ดนี่ก็จะตีเป็นปลาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะพูดถึงเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกปลาช่อนปลาตะเพียนปลา ปลาไอเนี่ยค่ะปลานิลเนี่ยมันเป็นมันมีเกล็ด ก็เลยจะตีแปดเจ็ดบ่แต่เนี่ย แต่ถ้าไปตีเป็นมากมายหลายความเนาะ อืม อันนั้นแหละตี ตะไม่รู้แล้วแต่แต่บางท่านบางท่านท่านก็ตีเป็นตีตีเก่งแต่สาวดำก็ตีไปตามความรู้สึกของสาวดำก็คือตีเป็นแปด ตีเป็นสี่ สี่แปดหนึ่งหรือหนึ่งแปดสี่อย่างนี้แหละค่ะ นะคะอ่าของสาวดำอ่ะที่ฝันน่ะ นะคะ แล้วก็ เลขพ่อปู่ก็ให้ไปแล้วชัดเจนนะคะ นะคะบอกซ้ำอีกว่าท่านจะบางท่านก็ไม่ได้ดูก็มีแต่ถามนะคะ เดี๋ยวสาวดำมาจะโทรหา น้องหนามเตยก่อนคือว่าหลายท่านก็รอเลขนะน้องหนามเตยรอเลขปู่เกี้ยงนะคะ เดี๋ยวสาวดำก็ถามกับเมื่อวานนี้น้องหนามเตยก็บอกว่าปู่ยังไม่มา บอกว่า ปู่มาหรือยังลูกแต่ ยังเลยค่ะ เขาก็พูดอย่างเงี้ย นะคะถ้าถ้าปู่มาให้เขาก็จะบอกเราทันที บอกแฟนคลับทุกคนละค่ะถ้าปู่ยังไม่มาเขาก็บอกว่าปู่ยังไม่มาไม่เห็นมาเลยค่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะไป จะพูดอะไรต่อล่ะเพราะว่าปู่ยังไม่มาให้เขาเขาก็บอกตามตรงว่าปู่ยังไม่มาหาไม่มายังไม่มาให้ ใช่ไหมล่ะเออ น้องหนามเตยก็ คนตรงคนซื่อเหมือนคุณยายเนี่ยแหละค่ะ นะคะเราก็ ลอง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งอันนั้นเป็นเลขที่คนที่ เขาจากโลกนี้ไปแล้วเขาได้มาบอกลูกหลานเขาทีนี้พอเราโทรไป <coughs> ก็เขายังไม่ได้มามาบอกเนี่ยเราก็ จะไป คะยั้นคะยอเขาได้ยังไงล่ะเนาะ <laughs> ใช่ไหมคะ อ่า แต่สาวดำจะลองโทรไปถามดูนะคะยังเช้าเช้าอยู่ก็ยังมาวันนี้วันอาทิตย์นะคะ จะลองโทรโทรโทรถามดูว่า อ่าว่ายังไงบ้างนะคะ <coughs> อย่าลืมเลขพ่อปู่นะคะ พ่อปู่ให้หนึ่งแปดศูนย์เลขล่างหกสองนะคะ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
อ๋อ
Sorry.
ติดต่อไม่ได้ในขณะนี้ sorry บัดว่า น้องกันน้องท่านผู้ชมนะ <laughs> อืม ค่ะแล้วก็มีเลขของ อ่าพ่อปู่เจ๊ก สามสี่ สามเก้าสี่นะคะเลขพ่อปู่เจ๊ก
โทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
นั่นนะคะ
Sorry.
ไม่ได้นะคะติดต่อ น้องหนามเตยไม่ได้วันนี้ยังไม่เปิดเครื่องนะคะ ก็เลขพ่อปู่เจ๊กก็สามเก้าสี่ นะคะแล้วก็ สองเจ็ดเลขปู่เจ๊กนะคะ ค่ะแล้วก็ เลขของพระหลานก็จะมีเจ็ดหนึ่งแปด สองศูนย์เจ็ดเลขล่างเจ็ดเจ็ด ของพระ เลขของพระน้องก็มี เก้าสองเจ็ดเลขล่างศูนย์แปด นะคะ ก็มีตามนี้เนาะ ค่ะตามที่สาวดำบอกท่านเนี่ยแหละเลขก็ไม่หลายตัวค่ะ ก็มีก็มีเท่านั้นแหละค่ะ นะคะเลข อ่าเลขเอ่อของพ่อปู่ศรีสุโธหนึ่งแปดศูนย์ เลขล่าง หกสองแต่สาวดำเขียนบอกท่าน เพิ่มก็คือเก้าสองในเลขพ่อปู่พ่อปู่ศรีสุโธ พ่อปู่เจ๊กก็สามเก้าสี่เลขล่างสองเจ็ด นะคะ แล้วเลขของ ของพระหลานก็คือเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ เจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสองศูนย์เจ็ดเลขล่างเจ็ดเจ็ด ค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ออก ฮานอยแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะมันออกฮานอยมันก็ออกหวยใหญ่ได้นะคะ ก็ใช้สติปัญญาค่ะ ในช่องของสาวดำก็จะมีหวยอยู่เท่านี้นะคะ ค่ะ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเลขน้องหนามเตยปู่เกี้ยงยังไม่มาให้นะคะ อ่าปกติท่านจะมาให้วันพระใหญ่ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดก็ไม่ได้มาให้เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบสาวดำก็ถามค่ะ ถามทั้งทุกวันที่ว่าหลังจากวันพระใหญ่ น้องหนามเตยก็บอกว่าไม่ไม่ยังไม่มาค่ะปู่ไม่มาหา แล้วก็มีน้องหนามแล้วก็มีแม่เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนประมาณสักตีสามนี่แหละน้องหนามน้องหนามเตยได้ อ่า ลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นแล้วก็หอบผ้าห่มเดินออกจากไอ้ห้องนอนไปแม่เขาก็บอกว่าน้ำเตยน้ำเตยลูกจะไปไหนลูกจะไปไหน เขาก็เดินไปแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบันได แล้วก็ไม่พูดอะไรก็หันมามองแม่โอ๋เขาแล้วเขาก็เดิน แล้วเขาก็ยืนอยู่สักพักนึงเขาก็เดินเข้าไปนอนแต่ว่าเขาไม่เคยเป็นคนละเมอค่ะ แม่เขาเลี้ยงมาเขาบอกว่าน้องน้ำเตยไม่เคยละเมอเลย ไม่เคยละเมอไม่เคยเป็นแบบนี้ แล้วก็ก็เข้ามานอนหลับ ตื่นขึ้นเขาก็บอกว่า น้องน้ำเตยบอกว่า เขาเห็นปู่นะคะแต่ปู่ไม่มาหาว่าอย่างนั้น น้องหนำเตยพูดเมื่อวานนี้ นะคะ ว่าเขาในลักษณะเขาคงจะ ไอตามตามปู่ตามปู่เกี้ยงไปอ่ะที่ที่เขาลุกจากห้องนอนเขาแล้วก็เดินมาที่บันไดอ่ะ แล้วแม่เขาเรียก แม่เขาเรียกเรียกแล้วเขาก็หยุด พอเขาหยุดก็หันมามองแม่เขาแล้วเขาก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ แม่เขาก็นั่งมองว่าลูกลูกจะไปไหน พอสักประมาณ สักสักประมาณสักแป๊บนึงเนี่ยแหละเขาก็หอบผ้าห่มเดินกลับเข้าไปนอนในห้องกับแม่โอเหมือนเดิม นะคะอันนี้เป็นเป็นความที่แม่โอเขาเล่าให้ฟังก็คือแม่ของ หนามเตยอ่ะนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้เมื่อวานนี้ ค่ะ ทีนี้วันนี้สาวดำตัวไปก็เขายังไม่เปิดเครื่องตามที่ท่านได้ยินนะคะ ส่วนเลขฮานอยก็เข้าเข้าทุกวันท่านผู้ชม เลขใหญ่ก็เข้าทุกงวด ก็ขอให้ฟังให้จบนะคะเลขใหญ่ก็ให้ให้จนไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกา นะคะฮานอยสาวดำก็ให้ไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกา ค่ะ ให้ทั้งฮานอยให้ทั้งหวยใหญ่หวยใหญ่ก็เข้าฮานอยก็เข้า อาทิตย์หนึ่งเข้าห้าหกวันเนี่ยจะเอายังไงอีกใช่ไหมคะแต่เวลาเล่นแม่สาวดำก็บอกวิธีการเล่น เลขสามตัวลูกอย่าไปทิ้งลูก อ่าห้าบาทลูกก็มีกำไรสิบบาทลูกก็มีกำไร เยอะ แต่ว่าลูกอ่ะบางคนก็เข้ามาแล้วโอ๊ย ซื้อแต่สองตัว ซื้อแต่สองตัวสามตัวไม่ซื้อเสียดายอ่าบางคนก็ซื้อแต่สามตัวสองตัวไม่ซื้อเสียดายเนี่ย ทุกวันเลยที่คุณแม่เปิดอ่านดูในในไลน์กลุ่มอ่ะ ทั้งๆที่คุณแม่ก็บอกแล้วว่าการซื้อลูกต้องซื้อให้หมดทุกตัวจะตัวละห้าบาทสามบาทลูกก็ต้องซื้อให้หมดทุกตัว เพราะเลขมันเข้าอยู่แล้วแต่ลูกจะไปซื้อเอาสองตัวสามตัว บอกว่าเลขเยอะขนาดเลขหกตัวเจ็ดตัวลูกก็บ่นว่าเยอะ เลขสิบตัวลูกก็ว่าเยอะ แต่ก็คุณแม่ก็บอกแล้วคุณแม่คำนวณบวกลบคูณหารแล้วแม้นลูกซื้อหมดทุกตัวลูกก็มีกำไรเยอะ มีกำไรเกินครึ่ง ถ้าลูกจะมาเข้ามามาเจาะจงเอาซื้อแค่ตัวสองตัวสามตัวให้ให้ถูก เป๊ะเลยนะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกลูก ต้องใช้สติ ใช้สมองใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาเพราะคุณแม่ก็บวกลบคูณหารก็บอกไปหมดทุกอย่างชัดเจนแล้ว โอเคจ้า